ลานนามสกุลนั้นอ้าย แต่เขาก็ไปเอาเมียอยู่บ้านอื่นกับบ่ได้ไปหาเขาเฮิงนั่นแหละเฮิงอีหลีพุ่นละ
ช่างเพิ่นก็นั่งพักอยู่นะคะ นั่งพักเมื่อย
คุ้มเหนือ
เออคุ้มทางเหนือ
คุ้มเหนือ เอื้นคุ้มเหนือคุ้มรักนี่ ทางมาทางบขส
บ่ไปออกจากคือกันก็ยังออกจากอำเภออยู่หั่นนะ
คนละบ้าน ทางคู่
มาต่อยค่ะท่านผู้ชมโบน่าเสื้อเลยว่า250,000นะล้างเท้าอยู่เลยค่ะท่านผู้ชม โบน่าเสื้ออีหลีค่ะโบน่าเสื้อ แม่เพียวยังถามสร้างว่า ได้อยู่บ่ได้กำไรอยู่บ่ว่าเฮ็ดแนวใดโดยว่าเฮ็ดด้วยความพอใจบ่แนวใด ยังงงค่ะ บ้านก็บ่ได้น้อยๆเด้อบ้านก็เด้ มาเบิ่งนำแม่เพียวค่ะเบิ่งนี่ ราคาถูกมากค่ะโมเดิร์นเนี่ย250,000ล้างเท้าอยู่เลย ไม่น่าเชื่อค่ะยังไม่น่าเชื่อว่ายังมีราคาแบบนี้อยู่นะคะท่านผู้ชมมาชมกับแม่เพียวเด้อ บ่น่าเชื่ออีหลี
บ้านหลังนั้นแหละแพง
เออบ่น่าเชื่ออีหลี เป็นไปได้อย่างไร
เจ้าเหมาสร้างก็เจ้าเหมาเฮ็ดมัน3-4หลัง
งามงามค่ะบ่น่าเชื่อถูกมากราคานี้ถูกมากนะคะ สวัสดีค่ะช่องแม่เพียวชาแนลค่ะเมื่อนี้หันมารีวิวบ้านอยู่หิมอ่างนะคะหิมอ่างหินสแนนเด้อนี่ เจ้าของเพิ่นกับบ่อยู่ว่าสิมาอี หาเจ้าของเพิ่นเจ้าของเพิ่นบ่ออกมาซ้ำมื้อนี้ นี่นะคะบรรยากาศดีค่ะติดอ่าง บ้านเพิ่นติดอ่างโอ้ดินเพิ่นอยู่นี่เนาะดินเพิ่นเนาะ แม่นมัดบ่พุ่นบ่ทางของเพิ่นมัดบ่พุ่นบ่ โอ้ฟาร์มหมูเลยมองหันฟาร์มหมูเนาะ โอ้หญ้ากันหลาย บ่เจ้านั่งในเทียงได้นะพี่
เออ
นี่นะคะ ขออนุญาตอีรีวิวอีบ้านนี่เจ้พ่อแน่เด้อสั่งเด้อ โมเดิร์น เป็นโมเดิร์น
สร้างเหมาทั้งของทั้งแรงเลยบ่
เป็นโมเดิร์นนะคะนี่ กำลัง ตั้งโครงกำลังสิมุงค่ะก็น่าอีกประมาณ2-3 มื้อก็น่าสิมุงได้แล้วนี่ เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นนะคะ ตอนนี้ยกโครงค่ะยกโครง เดี๋ยวไปถามช่างใกล้ๆนะคะ ว่าหมดเท่าใดแล้ว ตอนแรกว่าสิถามเจ้าของเพิ่นเจ้าของเพิ่นก็บอกออกมา ไม่มีใครออกมาเลย มีแต่ช่างนะคะ โอ้นี่ค่ะเป็นเสา เสาน่าจะ หน้า15หน้า15บ่สร้างเสานี่ หน้า15เป็นช่างมาจากวานอนเนาะช่างนี่เนาะ
มาเป็นเขยบ้านนาดี
เป็นเขยบ้านนาดีเพิ่นบอกว่า เหมาเสร็จเลย250,000มันบ่ช่าง พร้อมอยู่เนาะ พร้อมอยู่250,000นะคะ กา จากเสาเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 8เสาเนาะ8เสากับเสาเหล็ก8เสานะคะ8เสาเป็น เดินข้างค่ะเป็นเหล็กก็ล่างก็เป็น เสาซีเมนต์8เสา กน่ารักตะเมาะตะแมะค่ะเดี๋ยวต้องมาชมตอนที่แล้วตอนที่เพิ่นทาสีค่ะเดี๋ยวไม่เพียวค่ะ สิมาจอบเบิ่งอีกเพราะว่ามันก็อยู่ใกล้บ้านไม่เพียวเนาะ สามารถมาเบิ่งได้ เพิ่นกำหนดอยู่บอกว่าไอ้จัก มือเสร็จนี้เดือนนึง
ประมาณเดือนหนึ่งครับ
ประมาณเดือนนึงเนาะ
หากันยกมือก่อน
เอาเห็นเพิ่นเอาลงเฟซเอายกเลยจน ตั้งโครงเล็กแล้วเอาคือไวแทะไป ไวแทะยกเฮือนนี่ป่ะ นี่นะคะโมเดิร์น เดินสูงได้ของเจ้เพิ่นพี่เอ้ยบ่ได้เดินคือทางเข้าไปเมื่อวานเด้ อันนี้เดินสูง มีบันไดอย่าบ่สร้าง
นี่ครับ
บันได3ขั้นแม่นบ่
คันนี้ครับ
ขั้นหนึ่งโอ้นี่นะคะ มีบันไดนะคะช่างจากวานอนนะคะ ถ้า ใครสนใจอยากมาติดต่อทำก็ สามารถสอบถามได้เลยนะคะ สามารถสอบถามได้เลยเด้อ ช่างนี่ ถ้ามีคนติดต่อจากเฮ็ดนี่ในราคาแบบนี้บอกแล้วว่าต้องมาถามช่างอีกเทื่อหนึ่งบ่ช่าง
ประมาณนี้ครับขนาดนี้แหละ
ถ้าเสาขนาดนี้
ความกว้างเท่านี้
ทับกว้างคำนี้เสาสำนี้เนาะ
กว้างจักเม็ดยาวจักเม็ดสร้างนี่250,000นี่
กว้าง5 เมตร
5 เมตร
ยาว6ครับ
ยาว6กว้าง
บ้าน
5ยาว6
ครับตัวนั้นโรงรถฟัง
อ๋อโรงรถ
อ๋อมีโรงรถหนึ่งตัว
ครับ
มีโรงรถ มีโรงรถแล้วก็ อีกหนึ่งห้องนอนบ่ไหน
ครับห้องนอน
แล้วบ้านกว้าง5 คูณ
ห้องนอนห้องน้ำ
5 คูณ 6
อ๋อห้องน้ำก็อยู่ในโตนี่เลย
นี่บ้าน
อ๋อในบ้านที่8เสานี่เลยเนาะมีห้องน้ำในตัวห้องครัวในตัวเนาะ หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำแล้วก็หนึ่งโรงรถ แล้วอีกมุกข้างหน้านี่สิเฮ็ดต่ออีบ่สร้างหรือบ่
เพิ่นว่าเพิ่นสิต่ออยู่ครับ
อ๋อต่ออีก2เสาหรือ3เสาเนาะ โอ้ก็กว้างเหมือนกันนี่นี่
ต่อหน้าต่อหลัง
โอ้ต่อหน้าก็ ต่อหลัง
แต่ว่า250,000อยู่นี่แหละครับอยู่ในเขตนี่
อยู่ในเขตบริเวณนี้
หน้าหลังต่างหาก
หน้าหลังต่างหากเฮาแยกต่างหากอีกเนาะ โอ้กับราคาพอฟังอยู่ค่ะ พอฟังอยู่ ขนาดนี้นะคะ เสา8ต้นนะคะ8ต้นรวมกับโรงรถ250,000คือว่า เฮาล่างเท้าขึ้นอยู่เลยค่ะคือว่าเส้นซับเลย ในนั่น อุปกรณ์กันในนั่น แต่อลูซิ่งยังบ่ทันได้มาเนาะสร้างเนาะ
ครับยังบ่ทันได้มุงครับเบิ่งยึดคานยึดอย่างเรียบร้อย
โอ้
ย่านล้ม
โอ้แม่นะอยู่ติดอ่างแม่นะ แม่นแม่นแม่น แม่น้ำนี่ก็น้ำฝนนี่เนาะ
ครับ
แม่นะอยู่ติดอ่างนะ โครงเล็กหันมัดเท่าใดเลยโครงเล็กนี่
จักแล้วอ้ายเพิ่นบ่ได้อ้ายเพิ่นเมื่อบ้านนี่
โอ้ต้องถามช่างไอ้คนนึงเนาะ
ครับ
เสียดายเจ้เพิ่นบ่มา บ่แม่นเจ้มาแล้วเราเว้าสะสานนะ
วานเพิ่นก็ไปเล่นอยู่ในเบิดมื้อวานนี่ก็ได้
ก็เห็นอยู่นะเห็นในเฟซลาวหั่นนะ ก็นึกว่าวันอาทิตย์นึกเราสิออกมันเป็นวันหยุดเนาะ วันเสาร์ นึกว่าวันเสาร์นึกว่าเราสิออก สงสัยพาลูกไปเที่ยวในเมืองก็ไปจัก ยายเราก็บ่ได้ออกวะ กว้างเท่าไหร่นะพี่ตะกี้ค่อยลืมนะ
กว้าง5 คูณ 6
กว้าง5 คูณ 6เนาะ
เฉพาะตัวบ้าน
เฉพาะตัวบ้านนี่
โรงรถอีก
5 คูณ 6นะคะ เบอร์นี้ค่ะ
เราสูง3 เมตร 50ได้หมดครับ 4 เมตรครับ 4 เมตร
เสา4 เมตร 4 เมตรหมดเลยเนาะแล้วเขาก็เชื่อม ดังขึ้นอีกเนาะ4 เมตรโอ้
เอา4 เมตร
สูงสูงสูงเลยเงือหลังนี่
เหลือ3 เมตร 50
สูงเด้อ เทคานนะคะนี่เทคานเรียบร้อยนะคะนี่ เทคานแบบแน่นหนาเดี๋ยวแม่เพียวจะพามาชมตอนที่ว่าเพิ่น ทำเสร็จนะคะ มุงแอมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สิพามาชมค่ะว่า สีงามสำใดค่ะเพราะว่าต้องงามแน่นอนเพราะว่าอยู่ติดอ่างค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ นี่ค่ะเพิ่นสิต่ออีกข้างหลังอีก3 เสานะคะข้างหน้าอีก3อันนี้คือข้างหลังนะคะ ตรงนี้คือโรงรถเพิ่นค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีๆค่ะท่านผู้ชม บรรยากาศดีมากค่ะโมเดิร์นทรงนี้ โมเดิร์นริมอ่างค่ะ บ่มีอีกแล้ววิวแบบนี้ค่ะ หายากเด้อ นี่ค่ะ เขาจะเชื่อมต่อแบบนี้เลยนะคะนี่คือโรงรถนะคะ เสาซีเมนต์แล้วก็ใส่ เหล็กค่ะมีเหล็กเสาเหล็กโรงรถคือเสาเหล็ก อันนี้โรงรถนะคะ โรงรถนี่จะกว้างเขาได้โรงรถนี่
3 เมตรเลยครับ
3 เมตรเหมือนกัน สีงามเด้อของเราพอเราเน้นเสาสูง มันสิเหมาะเลยเวลาต่อมุกต่อ
ต่อข้างหน้าก็เลยยกสูง แล้วก็ลงรถมันสิต่ำลงมา
แมน งามงาม
แล้วสิเฮ็ดลงรถแล้วสิเฮ็ดห้องแล้วเลยยกสูงขึ้นรอกันหมด พื้นมันอยู่เครื่อง
ส่วนมากเขาเฮ็ดเฮือนโมเดิร์นเขาต้องเน้นเสาสูงไว้ก่อนเนาะ
แต่ก็สูงไปได้แล้วครับ
แต่ของเรานี่เป๊ะแมันบ่
อันนี้ยกสูงครับเขายกพื้นครับ
โอ้
ยกพื้นสูง
เพื่อเขาเซตบันไดเนาะ
ไปแล้วผมเดียวก็3 เมตรกว่า3 เมตร2 เมตร
เสา4 เมตรงามแลเฮือนลาวอยู่หิมอ่างวิวดีขนาดเลยนี่
งาม
ครับ
ไป2 เมตร 80บ่งาม
นี่ค่ะงามงามเสา4 เมตรนะคะ4 เมตรเลย
แล้วว่าสิต่อก็ยกขึ้นใส่แบบยกสูง
เราต้องมาชมตอนที่ว่าเพิ่นจะ ตอมเดินหน้าเดินหลังอีกค่ะนี่
ตามเงินสักก่อน
เฮ็ดนี้แล้วครับ ตัวมาใส่ สอง ลงรถก็ได้เป็นลงรถได้คืนห้องนอนมาเถอะเจ้าของบ้านว่า
เออ ก็แปลว่าลาวสิออกมาอยู่นี่ไปอยู่นี่เลยแหละเนาะ เสาเลยเฮือนข้างในบ้านนะ
บ้านสวนเพิ่นว่า
เออแมนแมนงามงาม
ต่อหน้ามา3 เมตรต่อหลังอีก3 เมตร
ใหญ่ใด ข้างหน้าอีก3 เมตรข้างล่างอีก3 เมตรโย่ใหญ่เด้อ
ทางพี่อีก3 ต้นทางอีก3ต้นมันก็อยู่
ใหญ่
ใหญ่ใหญ่
แต่ เบ็ดเสร็จ
แบบนี้เราเบิ่งในอันนั้นบ่เราคิดเอาเองเลย เจ้เพิ่นหัน
มาแต่บ้าน แต่ว่าก็มาดัดแปลงเอา
โอ้
เป็นบ้านเก่าครับ
นี่ค่ะ โมเดิร์นค่ะยกโครงเรือเต็มมุงค่ะ สิถามว่าเมื่อทใดและเล็กกะไอ้นายสร้างใหญ่ก็บ่อยู่ค่ะนายสร้างใหญ่ไปทะละต้องมาจอบอีกเทื่อนึง จอบต้องมาจอบพร้อมเจ้าของเฮือนเพิ่นค่ะเจ้าของเฮือนเพิ่นสิเว้าแบบสะสานดีค่ะ เราสิตอบได้ นี่นะคะงามงามค่ะ สุดยอด ค่ะขนาด